สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้พี่บัวสิพาท่านผู้ชมมาเฮ็ดอีหยังเนาะจ้า
ไปหาหนูอังกฤษ <laughs>
ไปหาหนูบ่จ้าตอนนี้สาวพิกุลกับพี่บัวก็สิไปขุดตัวตุนเด้อจ้าพี่น้องจ้าเดี๋ยวไปลุ้นนำกันเด้อจ้าว่าเฮาสิได้บ่ไปกันเลยค่ะ
ปิดดีคืออย่างนี้มาสิเห็น
เฮ็ดหยังพี่บัว
มาสิเห็นง่ายๆหาตุน
หาตัวตุนบ่เห็นหูมันยัง
ยัง
นั่นเด้หูอีหยังหั่น
เอ๊ะ
หั่นน่ะ
เนี่ย
จ้า
บักหอย
โอ้หอย หอยยังว่าอยู่ทางนี้มันต้องมีรูสิ หาเมืองหาเมืองดีๆ เอาไม้แย่ๆเมืองพี่บัว ขุดขุดขุดเพื่อสิเจอตุนเนาะจ้ะพี่บัวแล้วสิเอากลับเมืองไทยนำไปเลี้ยงในสวนเรา อันดอกไม้ผักเราก็คือสิบ่เหลือดอก เห็นยัง
<laughs> ยัง จักแม่นบ่วะ สิแม่นบ่
มันต้องมีหูเนาะ
แม่นมันต้องมันปิดดีคืออย่างนี้
อ้าวเหรอ มันเป็นตาสิได้จักตัวบ่ โอ้ผุ่นหู้มันไปผุ่น
นี่บ่ นี่
เออ มันมีหู้ไปทางเจ้านำเด้อพี่บัว
แปลวมัน
อันนั้นแปลวมันเหรอ
นั่นน่ะ
โอ้ย มานี่กระเป๋ามาข่อยสิพายให้มา
เอ้ย
เห็นหู้มันบ่เห็นอยู่เด้เนาะแต่ว่า
มันเอียงมันถือเอียง
ก้อนหินบ่แม่นโตตุนดอกโอ้ยเนาะอีแม่เอ้ย
<laughs> ยังบ่ได้เห็นเธอยานแล้ว <laughs> ไม่ก็เห็นโตออกมัน
<laughs> อย่าพาข่อยแลนเด้อ เห็นหู้มันบ่เดี๋ยวนี้
บ่
หนูวานไปทางเจ้าพุ่นล่ะ เออทางนั้นล่ะ
มันปิดอ่ะมันเชื่องดีคืออย่างนี้ มันหลอกอ่ะมันหลอกอ่ะ
แม่นบ่ เอาขุดดีๆเพื่อเจอ อึบ แต่ว่าดินมันเป็นตาขุดง่ายอยู่เด้ นั่นมันเหมือนมีรูไปทางนั้นแหละ เอาไม้แย่น่ะ เอาไม้แย่มึง พี่ว่าต้องมาอยู่ทางนี้ มาอยู่ทางหนูนี่ ขุดซ้ายขุดขวาคือเขาขุดจักรีดนะแม่
นี่ไปทางนี้
กันบ่เอาขุดขุด วันนี้มันหูโตมันแลนแล้ว
เออ มันเชื่องดีที่อย่างนี้
อีหยังเสี่ยง
โตนั่นแหละ เชื่อง
เอาขุดดีๆ กินข้าวไปบักหลายหนึ่ง ก๋วยเตี๋ยวถ้วยบักใหญ่หนึ่ง
เอ้ยหักไงก็เบิ่งแน่
ลากไม้ เป็นจังไดคือบ่
โอ้ตาย
เฮาสิได้บ่ตุนนี่
บ่ <laughs> มันปิดแล้วนะ
<laughs> เมืองวิธีการขุดตุนของเจบัวพี่น้องเอ้ยสิได้บ่น้อ
มันโดนหากไม้เห็นไหม
เมือง ตัวตุนหลายหลายเนาะค่ะพี่บัวอยู่นี่
ตายเธอก็บ่เห็นโตมันจะเคือ พูดมีแต่หากไหม
ไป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 คุยต่อไปเรา
อันน่ะเห็นไหมเห็นไหมพออันนั้นมามันหูมันอยู่ไหนแล้ว ยังไม่ไล่อยู่ มันปิดดีแค่อย่างนี้
ถ้าขุดนี่สิได้กินบ่น้อคุณแม่เอ้ย
<laughs> เขาก็ต้องเคลียร์หา อันแปลวมันก่อน
เออ
ถ้าเจอแปลวเจออันนั้นเหมือนเบ้าอ่ะ เหมือนขุดเบ้าอ่ะ
ข่อยบ่เคยไปขุดเบ้าเด้พี่บัว
ขุดเบ้า
เคยไปขุดหนูเด้ แต่มันมีแปวเด้มันแล่นออกแปวมัน
ฮะเด้เด้เด้
พอแล้วมันบ่
โอ้คือ
เออขุดตามหูมันไปจั่งซั้นแหละ พูนหัวหูมันไปทางใด
นี่ดิ
เอาขุดขุด
ไหนไหน
เอาไม้มาแหย่
ไม่เงี้ยดิ
พี่บัวจะว่าเจ้าอยู่เมืองไทยหรืออยู่เมืองนอกนี่
เมืองนอกเมืองไทย <laughs>
<laughs> ใส่แรงงานอีก <laughs> คันว่ามันออกมาข่อยแล่นก่อนนะ <laughs> ข่อยบ่ท่าเจ้าดอก เอาไปจั่งใด
อยากเห็นว่าแม่นบอก
เออก็อยากเห็นน่ะแหล้ว อยากเห็นก็ขุดพี่บัวขุด
เคยเห็นโตมันเลย
ขามันก็สั่นๆตุมุตุมุ
เจอหากไม้อีกแล้ว
หากมาอีกแล้ว โอ้ย มันสิเป็นตาไปเลิกบ่พี่บัวตัวตุนนี่ มันก็สิไปลึกเติบอยู่เด้เนาะ
ยังวะ ดึก
โอ้โอ้ <laughs> หัวสักเด้อ
ออกมาให้เห็นโตแต่หุ่นมันไปเรื่อยๆเลย
<laughs> เจ้าก็ว่ามันไปเรื่อยๆเลย
<laughs> เพื่อมาเพื่อ
เออขุดล่ะ
อุ้ย
ให้พี่บัวขุดตัวตุนเด้อพี่น้องเด้อเสียเพชรกับเขาวแรกจ้า เป็นตาได้กินบ่ค่ะดู พี่บัวสิหมดแห้งก่อนสิพอตุนหรือเปล่า <laughs> ดินก็เป็นตาขุดง่ายๆมันมีหูเข้าไปพุ่นเด้เนาะ
แต่ว่ามันมีหากไหมไง คันหุ่นเห็นไหม หุ่นเอา นี่ ย้านแม่นมันไปหุ่นดูมันน่ะ
เออมันไปใส่กับไปจอบแต่สิแล่นได้ข่อย
ที่มาคุดเบิ่งมันทำไมล่ะกันสิแล่น
<laughs>
ฮะ พูดน่ะเห็นไหมรูมันไว้พูดน่ะเรื่อยๆนั่นน่ะ เออมันไปลอยๆว่ะ
เออมันไปแบบไหนของมัน
มันไปเร็วขนาดนี้
แม่นติ
มันไปเรื่อยๆดิเขาขุดนำมันอย่างนี้มันม่นไปเรื่อยๆดิน่ะ
เอาเหรอ
บ่ได้อยู่ซื่อดิคือปูดิ
เอาแย่ <laughs> แย่เข้าไป
มันบ่ได้อยู่คือปูดิ
มันก็สิไปคือปลาไหลเหรอ
เฮียเฮีย
แล้วไปทางนู้นเลย
ไปทางนี้อันนี้ มันบ่ได้อยู่ท่าคือปูกับกบเด้
<laughs>
เห็ดอะไร ได้ยินแต่ก่อนก็ได้ยินเพื่อนว่าบ้านเฮาก็มีแต่ ลาบตุนลาบตุนน่ะ เห็นไหม
มันไปทางไหนล่ะ
อีกหูนึงมันจะไปหูไหนนี่หูนึง มันเลี้ยวไปทางไหนแล้วบอก นี่เออนี่
<laughs> และใส่และขวายันคนมา เอา นี่แหละมัน
นี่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 ไปนี่
เอามันมาสอดมันมาสอดกันตัวนี้
สวัสดเปลวมันยังไม่โคมวาเลย
จะวานมาทางนี้จ้ะ
เนี่ย มันนะ เสียอันนี้ออกกัน อุ้ยเดี๋ยว ออกกัน
พี่บัวมันก็มาถึงทางตัน
อันดีอันดีอันดีแล้วที่ตันนี่แหละกูดักไปเรื่อยพูดอ่ะ
อ้าวเหรอ
เออ มันลอยไปเรื่อยอย่างนั้นมันเก่งนี่อย่างนี้
มันไป
มันได้ยินเสียงโค้งที่มันไปแล้วตุ๊ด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  มันเก่งแค่อย่างนี้โตขาสั้นๆน่ะ ลิ้นกับพุยพุยใช่ไหมจริงๆไปเร็วแหละ เห็นอยู่อ่ะเห็นหูอยู่อ่ะ นี่หูนึง นี่หูนึงด้วยแบบนี้เนี่ยมันไปทางไหนละตัวเอ้า
เดี๋ยว สิไปทางใดล่ะ
นี่หูนึง นี่หูนึง
มันสิไปทางใดรอด จะไปทางไหนรอด เฮ้ย
ลำบากลำบนปานนี้เลยอยู่อังกฤษไหน ลำบากปานนี้แหละอยู่อังกฤษไหน
เกินแล้ว
หัวขี้ดินใส่กัน เอา อันนี้ก็ได้ เนี่ยหนัง
ว่าแม่มันออกไปแล้วบ่
อย่างว่า สิไปรู้มันนะ ไม่ได้เขียนป้ายไว้แหม
จะคูมัน <laughs> จะคูมันไปทางใดแล้ว
เนี่ยไปฮะละนั่นเห็นไหมตกโค้งแล้ว ตกโค้งแล้วแต่ว่ามันสิอยู่เขาบ่อยู่มันไปเรื่อยๆอย่างวะ
แม่นบ่ ตายแล้ววาสนาสิได้พ่อบ่ตัวตุนพี่น้อง
บ่พอดอกต้องเอาวักจกพุ่นอ่ะอัน
จะว่า
ต่อก่อนเนาะเพิ่น
บ่ได้กินมันดอกคั่น
บ่ได้กินหรือบ่ได้เบิ่ง
บ่ได้มอง เพราะว่าฮู้จักไปทางใด ฮู้หลายคัก
นั่นเด้มันเครื่องดีก็อย่างนี้ โอ้ย
ฮู้ทางนี้ก็มี
นั่นแหละ
ทางนี้ก็มีเมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย
เสี ยหน่อไม้ในดินนั่นก็สิเห็นหน่อมันดิอันนี้บ่เห็น
เดี๋ยวค่อยสิกลับบ้านแล้วพี่น้องเดี๋ยวมื้ออื่นจะเอาบักโจกมาขุดพี่บัวบาต้องเอาบักโจกมาขุดเนาะค่ะพี่น้องค่ะจังไดคลิปนี้สาคุณขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ตุน มันฉลาดกว่าคนก็ได้
<laughs> เมื่อย